แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่สามร้อยสาม เบื้องหลัง ครั้งนี้เฉิงซื่อตกใจจริงๆนางยื่นมือมาจับคอของตนครั้นเห็นของเหลวสีแดงยามนี้จึงเก็บความลับทุกอย่างไม่อยู่ นางยังไม่แก่ยังไม่ได้อุ้มหลานยังต้องรอดูซ่งปินแต่งงานมีลูก ฉะนั้นนางจะตายตอนนี้ไม่ได้ นางหลับตากัดฟันพูดตะ ตอนนั้นเจ้าถูกพ่อของเจ้าขายในราคาห้าสิบตำลึงตอนนั้นพวกเขาบอกว่าต้องการหญิงที่สะอาดและบริสุทธิ์ พ่อของเจ้าจึงสนใจ พูดจบนางก็ลืมตาขึ้นสบตากับซ่งสือชูที่คล้ายจะยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม หัวใจเฉิงซื่อกระตุกทีหนึ่ง นางรู้ว่าเล่ห์เหลี่ยมของตนใช้ไม่ได้ผลมาแม้ว่าข้าจะช่วยออกแรงด้วยเช่นกัน แต่ว่าณนั่นจะมาโทษข้าไม่ได้ข้าเพียงแค่ให้คำแนะนำส่วนคนที่ตัดสินใจนั้นเป็นพ่อของเจ้าต่างหาก เฉิงซื่อยื่นมือที่อบอ้วนของตนชี้ไปทางห้องหลัก ยามนี้ซ่งเต๋อเถียนกำลังนอนหลับอยู่ด้านใน ซ่งสือชูเดินเข้าไปในห้องหลิวสือเหนียงที่กำลังเช็ดตัวให้ซ่งเต๋อเถียนตัวสั่นระริกนางก้มหน้าลงแล้วเดินจากไปเพื่อให้ซ่งสือชูกับซ่งเต๋อเถียนได้สนทนากัน ต่อให้มือที่สั่นเทาของซ่งเต๋อเถียนจะรั้งนางไว้นางก็ไม่มีทางอยู่ต่อซ่งเต๋อเถียนในยามนี้ที่ขยับร่างกายไม่ได้แล้วสิ่งที่นางต้องทำหลังจากนี้คือเวลาจะทำอะไรก็ต้องดูหน้าซ่งปินเสียก่อน คิดอยากมีชื่อเสียงดีๆอยากใช้ชีวิตเฉกเช่นคนปกติทั่วไปมิใช่ชีวิตเช่นหญิงนางลมทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่การกระทำของนางแล้ว ในห้องเหลือเพียงซ่งสือชูกับซ่งเต๋อเถียนซ่งสือชูอดอกมองคนบนเตียงที่ไม่สามารถขยับตัวได้พร้อมกับแสยยิ้ม ชีวิตท่านช่างดียิ่งนักได้ใช้ชีวิตบั้นปลายภายใต้การปรนนิบัติของลูกหลานแต่อย่าคิดว่าจะเรียกให้พี่ชายของข้ากลับมาช่วยเลย เขาอยู่ในเมือง กลับมาไม่ได้ซ่งปินเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งท่านทำใจได้หรือที่จะให้บุตรชายอายุน้อยของท่านหัดรับใช้ผู้อื่นตั้งแต่อายุน้อยเท่านี้ ครั้นได้ฟังคำพูดเย้ยหยันของซ่งสือชูแล้วสีหน้าของซ่งเต๋อเถียนก็ยิ่งบูดเบี้ยวมากกว่าเดิม เขาถลึงตามองซ่งสือชูอย่างเคียดแค้นแต่ไม่นานนักหนังตาของเขาก็เริ่มกระตุก เขาโมโหไม่ได้อารมณ์จะขึ้นลงมากไม่ได้เพราะเขาแก่แล้วรับอารมณ์เช่นนี้ไม่ไหว เขาสูดหายใจเข้าลึกๆแต่เมื่ออ้าปากน้ำลายที่อมอยู่ในปากก็ไหลออกมาไม่ต้องพูดถึงว่าสภาพนั้นน่าสมเพชมากเพียงใดต่อหน้าซ่งสือชูเขามิอาจน่าเกรงขามได้อีกแล้ว ซ่งสือชูเพียงยืนมองความน่าสมเพชของซ่งเต๋อเถียนด้วยสีหน้าเรียบนิ่งต่อให้จะเห็นว่าเป้ากางเกงของเขาเริ่มเปียกเพราะความร้อนรนแล้วก็ตามแต่นางไม่ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ เมื่ออารมณ์ของซ่งเต๋อเถียนมั่นคงขึ้นซ่งสือชูจึงกล่าวเฉิงซื่อได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ข้าฟังแล้วเจ้าช่างเป็นบิดาที่ดียิ่งนัก ขายได้แม้กระทั่งบุตรสาวของตน ขายไปหนหนึ่งแล้วยังคิดอยากจะขายเป็นหนที่สองอีก โชคดีที่ตอนนั้นข้าอ้วนขึ้นและในท้องก็มีเด็กอีกหนึ่งคน ไม่เช่นนั้นข้าคงถูกเจ้าขายไปอยู่หอนางลมแล้วว่าแต่ข้าเป็นบุตรสาวของเจ้าจริงๆหรือ ซ่งสือชูเพียงกล่าวขึ้นมาลอยๆ พบว่าจู่ๆมือที่กำแน่นของซ่งเต๋อเถียนก็คลายออก ซ่งสือชูชะงักหรือนางจะบังเอิญเดาถูกเบื้องหลังชาติกำเนิดของเจ้าของร่างเดิมมีปัญหาจริงสินะ ซ่งสือชูหรี่ตาลงมองซ่งเต๋อเถียนใช้วิธีสอบปากคำที่เรียนรู้มาจากชาติที่แล้วในการสอบถามวิธีการที่ไม่ได้ใช้บทลงโทษอะไรแต่อย่างใด เพียงแค่สอบปากคำไปเรื่อยๆรวมทั้งใช้หลักฐานเล็กๆน้อยๆในการชักนำให้พวกฉ้อโกงเหล่านั้นคายความลับและรับสารภาพแต่โดยดี ไม่ว่าซ่งเต๋อเถียนจะเคยเฉียบขาดโหดเหี้ยมมากเพียงใดยามนี้เขาก็เป็นเพียงแมวป่วยที่ต้องนอนอยู่บนเตียงเพราะขยับตัวไม่ได้ไม่สามารถต่อกรกับซ่งสือชูได้แม้แต่น้อย และเลิกถามเธอข้าสารภาพซ่งเต๋อเถียนตอบด้วยสีหน้าบูดเบี้ยวนอนสูดหายใจเข้าลึกๆอยู่บนเตียง เจ้าไม่ใช่เด็กในตระกูลของข้า แม่ของเจ้าอุ้มเจ้ามาจากด้านนอกวันนั้นเด็กที่นางคลอดตายไป แต่ในวันเดียวกันนั้นนางก็เก็บเจ้าได้ที่ริมแม่น้ำพอดี นางคิดว่าเจ้าเป็นของขวัญที่สวรรค์มอบให้นางจึงปฏิบัติกับเจ้าราวกับลูกแท้ๆเดิมทีข้าเองก็ไม่รู้เรื่องนี้ แต่เป็นเพราะในวันเชงเม้งสีนางนั้นนั้นแอบขึ้นเขาไปเผากระดาษเงินกระดาษทองคนเดียวด้วยท่าทางลับๆล่อๆเช่นนี้นี่เอง มีหน้าเล่าซ่งเต๋อเถียนจึงไม่มีแม้กระทั่งความรักที่บิดาคนหนึ่งควรมีต่อบุตรสาวกับนาง แต่ซ่งเต๋อเถียนก็ยังคงชั่วช้าเลวทรามอย่างหาใดเปรียบอยู่ดี ยามคนปกติเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเมื่อเลี้ยงไปนานๆมักจะเกิดความรู้สึกผูกพันอย่าว่าแต่คนเป็นๆเลย แม้ว่าเจ้าของร่างเดิมจะไม่ได้เป็นคนฉลาดแต่นางก็ขยันมากมักจะจัดการกับเรื่องราวปัญหายุ่งยากที่โถมเข้ามาราวกับหาฝนให้เป็นระเบียบอยู่บ่อยๆคำก็บิดาสองคำก็บิดามนุษย์หาใช่ต้นหญ้าซ่งเต๋อเถียนใจโฉดเกินไปแล้ว ดังนั้นข้าไม่ใช่ลูกของเจ้าหรือซ่งสือชูถอนหายใจเฮือกหนึ่ง ทั้งร่างผ่อนคลายลงไม่น้อยไม่ใช่บิดาก็ยิ่งไม่ต้องกตัญญูความกตัญญูที่ยุคสมัยกำหนดนั้นนางก็ไม่ต้องทำตามแล้ว ส่วนซ่งหลิงเซียงกับซ่งรุ่ยเสียงสองคนนั้นเห็นนางเป็นน้องสาวมาโดยตลอด นางย่อมดูแลพวกเขาเหมือนเป็นคนในครอบครัวต่อ เพราะนางเป็นมนุษย์มนุษย์ที่มีความรู้สึก อ้อในเมื่อข้าถูกเก็บมาจากริมแม่น้ำ เช่นนั้นมีหลักฐานอะไรยืนยันตัวตนของข้าหรือไม่ ซ่งสือชูมองไปทางซ่งเต๋อเถียนนิ้วมือของซ่งเต๋อเถียนที่ยังพอขยับได้นั้นชี้ไปที่กล่องสีดำสนิทที่อยู่ตรงมุมห้อง ซ่งสือชูหันไปมองเดินไปเปิดกล่องออกด้านในเต็มไปด้วยชุดเก่าๆมีทั้งชุดฤดูร้อนฤดูใบไม้ผลิและชุดฤดูใบไม้ร่วงใต้กล่องนั้นมีห่อสัมภาระอยู่ห่อหนึ่ง นางหยิบขึ้นมาใช้นิ้วมือลูบไล้เบาๆผ้าที่ใช้นั้นละเอียดนักเป็นผ้าที่ทั้งสองชาตินี้นางไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อเปิดห่อออกด้านในมีเพียงชุดสองชุดเป็นเสื้อที่เอาไว้ให้เด็กทารกใส่เนื้อผ้าดียิ่งกว่าห่อสัมภาระ เมื่อลูบแล้วสัมผัสได้ถึงความรู้สึกเย็นๆที่ถูกส่งออกมาจากผ้าผ้าที่สามารถให้ความเย็นได้นางเพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรก ในเมื่อเป็นของของข้าข้าก็จะเอากลับไป ส่วนเจ้าก็เอาตัวรอดเองแล้วกัน เมื่อรู้ว่าซ่งเต๋อเถียนไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับตนก็รู้สึกโล่งใจทั้งร่างราวกับห่อได้ นางก้มหน้ามองสร้อยไม้บนข้อมือฝีเท้าชะงักลงพร้อมกับหยิบชุดทารกขึ้นมาเทียบ พบว่าลายบนสร้อยและลายบนเสื้อผ้านั้นเหมือนกัน หมายความว่าสร้อยมิติของนางเกี่ยวข้องกับเบื้องหลังของนางเช่นนั้นหรือ เพิ่งไขข้อสงสัยไปได้หนึ่งข้อข้อสงสัยข้อใหม่ก็ตามมาแล้วซ่งสือชูขมวดคิ้วเฉิงซื่อที่อยู่ในลานยังคงร้องไห้อยู่แต่นางไม่ได้สนใจ เดินตรงออกจากบ้านของตระกูลซ่งทันทีทันทีก้าวออกไปนางก็รู้สึกผ่อนคลายหลังจากออกไปครั้งนี้นางจะไม่กลับมาที่นี่อีก เมื่อเห็นว่าซ่งสือชูจากไปแล้วหลิวซือเหนียงก็กลับไปที่ห้องอีกครั้ง ครั้นเห็นว่าซ่งเต๋อเถียนทำผ้าห่มที่สะอาดเลอะคิ้วของนางขมวดมุ่น แต่ก็ไม่ได้แสดงสีหน้ารังเกียจนางเปลี่ยนชุดและผ้าห่มสะอาดให้เขาใหม่จากนั้นก็ไปนั่งซักผ้าในลาน ซ่งปินเหลือบไปมองหลิวซือเหนียงแล้วมองเฉิงซื่อท้ายที่สุดเขาก็ไม่ได้ไล่หลิวซือเหนียงออกไป ไม่ว่าซ่งเต๋อเถียนจะชั่วช้าเพียงใดเขาก็ยังเป็นบิดาของตนต้องมีคนคอยดูแลส่วนท่านแม่น่ะหรือ เฉิงซื่อดูแลผู้อื่นเป็นหรือกระทั่งตัวนางเองนางก็ยังดูแลไม่ได้เลยเลิกคาดหวังเสียเถิด ซ่งสือชูกลับมาที่ห้องหนังสือนางกำลังพินิจห่อสัมภาระในมือเริ่มจากใช้มีดสั้นกรีดก่อน แล้วก็พบเรื่องน่าตกใจบางอย่างมีดที่แหลมคมในมือไม่สามารถกรีดผ้าชิ้นนี้ให้ขาดได้ จากนั้นนางก็จุดไฟใส่ผ้าแล้วเอาไปวางไว้ตรงมุมสะเก็ดไฟส่องแสงวิบวับแต่ผ้าผืนนั้นกลับไม่ได้รับผลกระทบใดๆคล้ายว่าโลกนี้จะมีสิ่งลี้ลับแล้ว แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่สามร้อยสี่ข้าเชื่อเจ้า เรื่องบางเรื่องสามารถไปสอบถามกับผู้อื่นได้แต่สิ่งที่อยู่ในมือนั้นเกี่ยวข้องกับเบื้องหลังของนางซ่งสือชูจึงรู้สึกไม่ค่อยสบายใจตามสัญชาตญาณ ต่อให้นางจะอยากรู้อย่างยิ่งว่าผ้านี้มาจากที่ใดหรือว่าร่างกายของนางมีความลับมากเพียงใดกันแน่ แต่ซ่งสือชูที่ใจเย็นมาโดยตลอดรู้ว่าของที่อยู่ในมือปกปิดเอาไว้จะดีกว่าในระยะเวลาสั้นๆนางทำได้เพียงค้นหาคำตอบด้วยตนเองเท่านั้นหากถูกผู้อื่นล่วงรู้ก็อาจเกิดเรื่องที่ทำให้นางต้องเสียใจไปตลอดชีวิตก็เป็นได้ ซ่งสือชูรู้สึกมั่นใจกับลางสังหรณ์ของตนเป็นอย่างมาก นางเอาผ้าเหล่านี้เก็บเข้าไปในมิติพร้อมกับรีบทำความสะอาดห้อง จนกลิ่นเผาไหม้นั้นเริ่มจางหายไป นางถึงค่อยเดินไปในสวน ในสวนมีตุ๊กตาหิมะสองตัว ซ่งวินกำลังท่องหนังสือด้วยเสียงก้องกังวานอยู่ใต้ต้นไม้เขาท่องได้อย่างลื่นไหลทันทีที่เห็นซ่งสือชู ซ่งวินก็โยนหนังสือไปไว้หลังโต๊ะหินทันทีพร้อมกับเข้ามาใกล้นางเกิดอะไรขึ้น เหตุใดท่านแม่ถึงได้ดูใจลอยเช่นนี้ ไม่มีอะไรเหตุใดวันนี้เจ้าถึงไม่ไปเรียน ซ่งสือชูกล่าวพร้อมกับดิดหน้าผากของซ่งวินทีหนึ่งเจ้าเด็กนี่อายุไม่มากแต่ความคิดในหัวมีไม่น้อยเลย ซ่งวินขมวดคิ้วพวกเขาตามค่ายไม่ไท่แล้วข้าสามารถท่องตำราทั้งสี่และคัมภีร์ทั้งห้าได้อย่างคล่องแคล่ว แต่คนพวกนั้นยังคงอยู่กับบันทึกวรรณกรรมพันตัวอักษรพวกเราคนละระดับกันแม้กระทั่งซ่งปินที่ผู้อาวุโสฉีเคยคาดหวังคนนั้นยังท่องได้เพียงตำราทั้งสี่ และเอามาใช้ได้อย่างคล่องแคล่วเท่านั้นคนที่อยู่คนละระดับกันหากฝืนเอามาอยู่รวมกันย่อมไม่มีทางมีความสุขได้ หากไม่ใช่เพราะซ่งสือชูรู้ตัวว่านางต่างหากที่เป็นคนข้ามมิติ นางก็คงจะสงสัยที่มาของซ่งวินแล้วดูคำพูดคำจาที่เขาพูดออกมานั่นสิแต่ละคำล้วนแต่ทันสมัยยิ่งนัก แต่บุตรชายของนางเป็นคนเช่นไรนางรู้ดีที่สุดความสงสัยนั้นก็เป็นเพียงความคิดในเสี้ยววินาทีเท่านั้น เมื่อสนทนากับเขาไปได้สักพักความคิดพิลึกของนางที่มีเมื่อครู่ก็ถูกทำลายทิ้งไปโดยสิ้นเชิง ทั่วทั้งผืนดินล้วนแต่เป็นหิมะช่องทางการหาเงินในหมู่บ้านก็เพิ่มมากขึ้น นายพรานที่ขึ้นเขาไปล่าสัตว์ก็ลดลง ในขณะที่ซ่งสือชูกำลังคุยกับซ่งวินอยู่ประตูเรือนก็ถูกเปิดออกเห็นหวังต้าเหลียงที่ถือนกกระจอกตัวใหญ่ตัวหนึ่งเดินเข้ามา เขาเหลือบมองซ่งสือชูด้วยสีหน้าไม่ค่อยดีนักกำลังจะเปิดปากพูดบางอย่างแต่เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นซ่งวินเขาก็กลืนคำพูดลงคอไป ซ่งสือชูโบกมือไล่ให้ซ่งวินกลับห้องไป จากนั้นจึงถามเกิดอะไรขึ้นหรือพี่ใหญ่หวัง เจ้าดูนกกระจอกตัวนี้สิเหมือนจะแปลกๆใช่หรือไม่หวังต้าเหลียงบีบนกกระจอกที่แซงตายไว้ในมือจากนั้นก็ยื่นส่งให้ซ่งสือชู ทันทีที่นกกระจอกที่ห้อยราวกับสุนัขตายในมือหวังต้าเหลียงมาอยู่ในมือของซ่งสือชู ทั้งร่างของมันก็เปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตรีบลุกขึ้นยืนกระโดดโลดเต้นอยู่บนหลังมือของซ่งสือชู สีหน้าของหวังต้าเหลียงมืดครึ้มลงกว่าเดิม เจ้านกกระจอกตัวนี้ฉลาดเกินไปมิหนำซ้ำตัวยังก็โตกว่านกกระจอกทั่วไปด้วยค่าเสียแรงไปไม่น้อยกว่าจะจับกลับมาได้ หลายวันมานี้ข้าไม่ได้เข้าเมืองเลยข้าขึ้นไปที่ภูเขาทุกวันและพบว่าภูเขานั้นค่อนข้างพิลึก เจ้าคิดว่าหมู่บ้านของเราจะอาศัยอยู่ต่อได้อีกหรือไม่ หวังต้าเหลียงยิ่งพูดสีหน้าก็ยิ่งตึงเครียด เขาไม่ใช่คนที่ชอบพูดจาเกินจริงแต่สัตว์ในป่านั้นแต่ละตัวฉลาดไม่แพ้กันเลยก่อนหน้านี้หากวางกับดักลงไปก็ยังได้สัตว์ป่ามาบ้าง ระยะนี้เขาล่าสัตว์ป่าไม่ได้เลยกระทั่งเหยื่อล่อของเขายังถูกพวกมันกินไปจนหมดอีกด้วย เมื่อคิดเรื่องเหล่านี้ตัวเขาก็เริ่มสั่นสะท้านขึ้นมาทั้งๆที่ไม่ได้รู้สึกหนาว ความสามารถในการโจมตีของสัตว์ย่อมแข็งแกร่งกว่ามนุษย์อยู่แล้วหากว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นจริงๆเขาพอมีวรยุทธ์บ้างพอจะปกป้องคนในครอบครัวได้แต่คนอื่นๆแล้วคนเหล่านั้นจะทำเช่นไร เมื่ออาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้นานเข้าหวังต้าเหลียงก็รู้สึกเหมือนคนเป็นคนของหมู่บ้านเข้าซานไปแล้ว สิ่งใดที่ดีต่อการพัฒนาหมู่บ้านเขาเองก็ยินยอมออกแรงช่วย เพียงแต่ การเปลี่ยนแปลงบนภูเขานั้นพิลึกเกินไปเมื่อปีก่อนยังมีเหตุการณ์ที่จิ้งจอกกับเพียงพรมาขโมยไก่และเป็ดแต่ปีนี้กลับไม่มีเลย ซ่งสือชูไม่คิดว่าหวังต้าเหลียงจะให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากถึงเพียงนี้ มิหนำซ้ำยังคิดตรึกตรองจากใจจริงอีกด้วย ดูท่าแล้วหากนางไม่หาเหตุผลให้หวังต้าเหลียงคนผู้นี้ต้องไม่มีทางหยุดแน่นอนบางทีเขาอาจจะลากพวกพ้องขึ้นไปบนภูเขาด้วย และหากว่าข่าวที่สัตว์บนภูเขากลายพันธุ์ถูกแพร่กระจายออกไปละก็คงดึงดูดให้คนหลายคนหันมาสนใจเรื่องนี้ ถึงยามนั้นเมืองถงคงได้เกิดคลื่นยักษ์ย้ายลูกใหญ่ขึ้นมาอีกเป็นแน่ ในระยะเวลาสั้นๆนี้เมืองถงคงรับไม่ไหวซ่งสือชูมองไปทางหวังต้าเหลียงท่านได้บอกเรื่องที่สัตว์เหล่านี้แปลกไปกับผู้อื่นบ้างหรือไม่ ยังเลยหลังจากที่เจอก็มาบอกเจ้าเป็นคนแรกเลยหวังต้าเหลียงไม่ได้ปกปิดและไม่จำเป็นต้องปกปิด เพราะอยู่ในหมู่บ้านหากสัตว์เหล่านั้นผิดปกติจริงๆผู้ที่มีความสามารถพอจะต้านทานได้คงมีเพียงแค่ซ่งสือชูคนเดียวเท่านั้น เรื่องสัตว์บนเขานั้นท่านไม่ต้องใส่ใจเกี่ยวกับข้าเองท่านก็รู้มิใช่หรือว่าข้าเป็นหมอข้าไม่เพียงแต่จะรักษาโรคให้มนุษย์ แต่ข้ายังรักษาโรคให้กับสัตว์ได้ด้วยหากว่าสัตว์เลี้ยงบ้านผู้ใดมีปัญหาอะไรให้พามาหาข้าก็พอที่สัตว์เหล่านั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง เป็นเพราะข้าทำอะไรบางอย่างกับพวกมัน ท่านเองก็อย่าเอาแต่อยู่บนเขาสัตว์พวกนั้นเป็นของรักข้าเลยนะ ซ่งสือชูเอ่ยรับความผิดไว้ หวังต้าเหลียงนิ่งคิดเงียบไปพักหนึ่งจากนั้นก็จ้องตาที่มั่นคงของซ่งสือชู เขาพยักหน้าข้าเชื่อเจ้า ในเมื่อเจ้าบอกไม่มีปัญหานั่นก็หมายความว่าไม่มีปัญหาจริงๆหวังต้าเหลียงเดินออกจากเรือนตระกูลซ่งตอนที่จากไปในมือของเขายังถือของด้วยไม่น้อย มีเนื้อที่สดใหม่มีขนมผลไม้ล้วนแต่เป็นของที่บ้านหลังอื่นไม่ค่อยมีโอกาสได้กินทั้งนั้น หวังต้าเหลียงเดินเข้าบ้านตนเองสิ่งแรกที่เห็นคือใบหน้าน้อยๆน่าสงสารของหวังหลินเป็นอะไรหรือ ไม่ได้เปิดร้านมาหลายวันแล้วบ้านของพวกเราจะไม่มีเงินแล้วพี่สะใภ้บอกว่าหากจะเอามาสร้างบ้านก็ยังขาดอยู่ไม่น้อย ต้องพยายามลูกผู้ชายจะต้องพยายามหวังหลินพูดพร้อมกับตกของตนเอง เหมือนจะลากหวังต้าเหลียงเข้าไปขายมาล่าทั้งในเมืองเสียตอนนี้ให้ได้ หวังต้าเหลียงหัวเราะขอบตารื้นน้ำตาทุกครั้งที่เห็นหวังหลินมีท่าท่าที่ไม่รู้เรื่องและไร้เดียงสาเช่นนี้เขามักจะรู้สึกปวดใจมากเป็นพิเศษ ตัวตนสูงส่งถึงเพียงนั้นแต่กลับต้องมาพลัดถิ่นเร่ร่อนตามชนบทกับเขานำซ้ำยามนี้แม้แต่สติปัญญาของเขาก็ยังหายไปอีก จะโทษผู้ใดได้เล่า บุตรชายของตนภรรยาของตน พวกเขาก็เป็นเพียงคนบริสุทธิ์การใช้ชีวิตที่ชนบทมีบ้านใดบ้างที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน เพียงแค่คนในหมู่บ้านก็มีหลายคนที่ถูกหนูกัดตอนนอนในฤดูร้อนที่อากาศร้อนอบอ้าวถูกลาเตะ มีหลายคนที่บนหน้าของพวกเขามีรอยแผลเป็นอยู่ไม่น้อยคนที่กลายเป็นเด็กปัญญาอ่อนไม่สมประกอบก็ไม่ได้มีเพียงหวังหลินคนเดียว พูดให้ถูกคือหนิวซื่อทำได้ไม่ดีพอแต่นางก็ทำดีที่สุดเท่าที่นางจะทำได้แล้ว ตอนนี้สตรีโง่งมคนนั้นรู้ว่าเขาไม่อยากมีลูกอีกแม้จะรู้สึกขุ่นเคืองใจแต่ก็ไม่ได้บ่นต่อหน้าเขา ถึงรูปโฉมนางจะไม่ดีซ้ำยังพูดมากอีกแต่นางก็ดีกับเขามากจริงๆหวังต้าเหลียงส่งขนมกินเล่นในมือให้หวังหลินหวังหลินเองก็ไม่ใช่คนตระหนี่เขานั่งบนก้อนหินมองขนมที่อยู่ในมือรอเสี่ยวหนิวกลับมาแล้วกินด้วยกัน สิ่งที่หวังต้าเหลียงพูดนั้นทำให้ซ่งสือชูต้องขึ้นไปดูบนภูเขาอีกครั้งหวังต้าเหลียงอธิบายให้นางฟังอย่างละเอียดแล้ว หากไม่จัดการให้ดีหลังจากนี้ก็อาจมีฟางต้าเหลียงหยวนต้าเหลียงมาปรากฏตัวที่เรือนอีก ไม่ว่าจะทำอะไรก็ควรทำให้ละเอียดรอบคอบสักหน่อยถึงจะดี